สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษามีดหมอปากกาแบบปากกานะครับ รุ่นแรก และรุ่นย้อนยุคของหลวงปู่มีวัดมารวิชัยนะครับ ว่าต่างกันยังไงครับ อ่านะครับ แกะให้ดูนะครับ มีดหมอปากการุ่นแรก และรุ่นย้อนยุคของหลวงปู่มีวัดมารวิชัย ยี่ห้อก็ยี่ห้อเดียวกันอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมรุ่นก็รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ ต่างกันตรงใบมีดนะครับ อ่า ผมจะแกะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ใบมีด อ่า นะครับ รุ่นแรก รุ่นแรกอยู่ซ้ายมือนะครับ สร้างปี สองห้าสามศูนย์ ส่วนย้อนยุคสร้างปี สองห้าสามแปด นะครับ ต่างกัน แปด ปี ซึ่งทำไมถึงต้องสร้างย้อนยุคนะครับ เพราะรุ่นแรกมีประสบการณ์ และเป็นที่ต้องการของในบรรดาลูกศิษย์นะครับ พอของหมดจากวัดไปก็เป็นที่ต้องการก็เลยต้องสร้างเพิ่มครับ ของมีประสบการณ์ ไม่ว่าจะไล่ผีทำน้ำมนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดนะครับ ของหลวงปู่นะฮะ ต่างกันตรงที่ว่ารุ่นแรก ผิวเนื้อวันนะจะเป็นสีออกทองแดงนะครับ ส่วนย้อนยุคเห็นไหมครับ จะออกเป็นทองเหลือง นี่คือความต่างนะครับ ตัวยันเห็นไหมฮะ ตัวยันตรงปลาย ตัวยันตรงปลายนะฮะ ปลายบนตัวยันนะเนี่ยฮะ สังเกตนะครับ ความหนาของตัวยันก็ต่างกันนะครับ รุ่นแรก รุ่นแรกจะ สังเกตนะครับ รุ่นแรกเนี่ยฮะ ซ้ายมือนะครับ รุ่นแรก เส้นยันจะเรียวเล็กกว่านะครับ ส่วนย้อนยุคเนี่ยฮะ เส้นยัน ตัวยันจะหนานะครับ ใบ ใบมีดรุ่นแรกเนี่ยครับ จะเป็นเรียวแหลม ส่วนย้อนยุคจะไม่เรียวแหลมนะครับ ด้านข้าง สังเกตด้านข้างนะครับ ดูปลายข้างบนนะครับ ย้อนยุคนี่จะหนาครับ ฝั่งขวามือ ส่วนรุ่นแรก รุ่นแรกเนี่ยฮะ จะ จะบาง สีวรรณะต่างกัน รุ่นแรกจะไม่มีทรายเสกนะครับ ไม่มีนะครับ ส่วนย้อนยุค ย้อนยุคนี่ครับ จะผสมไซเสกนะครับ จะมี มีเสียงนะครับ ไซเสกฟังให้ดีนะครับ อ่า รุ่น รุ่นแรกเนี่ยฮะ รุ่นแรกสร้างปีสามศูนย์ หลวงปู่บอกว่า อย่าทำให้แหลมและมีคม ฉันให้ไว้ป้องกันตัว ไม่ใช่เอาไปทำร้ายใคร ส่วนมารุ่นย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคเนี่ยฮะ ใบมีดผสมฉนวนมากมายครับ จารึกพระคาถาอิติปิโสมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ เหมือนกับรุ่นแรกนะครับ ไม่ต่างกันครับ และยันนะพระไตรปิฎกครับ ด้ามมีดบรรจุผงพิเศษนะครับ รุ่นย้อนยุคนะฮะ คือรุ่นนี้บรรจุผงพิเศษนะครับ และก็ใส่เสกใช้ป้องกันตัวนะครับ ใช้ทำน้ำมนต์เคี่ยนขับภูตผีปีศาจ สุดยอดนะครับ ของหลวงปู่นะฮะ หลวงปู่ดังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ไล่ผี ผีเห็นผีก็กลัวครับ หลวงปู่ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ฉะนั้น ไม่ว่ามีดจะรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองครับ ผมบอกเลยครับ ใช้แทนกันได้ครับ ไม่ต่างกัน เพราะว่าฉนวนก็ทำมาดีทั้งคู่ครับ ไม่ต่างกันครับ ครับ แยกไม่ยากนะครับ นะฮะ ขนาดความ ความหนาก็ต่างกันนะครับ รุ่นแรกจะบางฮะ ซ้ายมือนะครับ อ่า รุ่นย้อนยุคจะหนากว่านะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ ไม่ต่างกันนะครับ อยู่ที่กำลังนะครับ แต่ละคนกำลังไม่เท่ากันครับ อยาก อยากได้รุ่นแรกก็ราคาก็จะสูงกว่าย้อนยุค เท่า เท่าตัวครับ ประมาณเท่ากว่า ราคาจะสูงกว่าเท่ากว่าครับ อธิษฐานพกติดตัวครับ ป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย ป้องกันลมเพลลมพัดนะครับ ใช้ได้ผลครับของหลวงปู่นะฮะ อยู่ที่ท่านอธิษฐานนะครับ วันนี้ผมมาสอนแยก แยกรุ่นหนึ่งและรุ่นย้อนยุคครับ ความต่างมีแค่นี้นะครับ ยังไงก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับ กับสมาชิกที่เพิ่งศึกษาใหม่นะครับ กราบลาก่อนนะครับ บารมีหลวงปู่มีคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ